สปเมืองโอซาก้า สิ่งใดที่ท่านได้ทำแล้ว ท่านมีความภาคภูมิใจมากที่สุดครับ
えっと、それは何かございますか？ <laughs>
ただやはり選挙を、いろんな選挙をミスなくですね、きっちりでスピーディーにやった、そこですね。
ก็คือสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาแล้วก็ภูมิใจคือระบบการเลือกตั้งของเขาเนี่ยมีระบบความมีความรวดเร็ว 素晴らしいと思います。
คนมาทีหลังเนี่ยถามแล้ว
น้องอีกคนให้พี่เป้มอบไหม
ชาลืมจับมือ จับมือด้วย
ขอจับมือหน่อย
ขอถ่ายถ่ายรูปหน่อย
Take photo.
ก็โดยรวมๆเนี่ยสถานกงสุลเนี่ยของไทยไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะงานมันก็จะใกล้เคียงกับงานของสถานโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โอซาก้าเนี่ยจะจะมีงานด้านเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะเพราะว่านักลงทุนญี่ปุ่นไปไปอยู่เมืองไทยเยอะนะฮะแล้วก็ที่ทำกันบ่อยๆก็คืองานทางด้านการเสริมสร้างภาพลักษณ์นะก็มีโปรโมชั่นมีทำกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมส่งเสริมอาหารไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะก็ที่นี่ที่โอซาก้าก็มีหน่วยงานไทยด้วยกัน สี่ห้า หน่วยงานนะครับก็มี บี โอ ไอ นะนอกจากกระทรวงต่างประเทศแล้ว
กับสถานที่เขาไปหาข้างนอกอะไรนะขอขอเรียนทราบจาก
คือต้องเรียนตามตรงอาจจะต้องพึ่งเพราะว่าผมตัวผมเองผมเพิ่งมาได้สี่
ทำงานร่วมกับท่านกงสุลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็ได้เห็นว่าท่านมีความรู้ความสามารถมากนะครับ
ไม่เป็นไรวันนี้พอดี
ต่อไป